โอ้ยเราฝั่งตรงข้ามเห็น carry ตัวน้อยๆอยู่คนเดียวไม่ได้เลยนะจ๊ะว่าแล้วนางทาร่าก็เข้ามาไล่หัวเจ๊ขอโทษนะเพ่ไอคนที่เล่น carry กากคนเก่ามันตายไปแล้วจ้าว่าแล้วก็เลยสู้สวนจนสุดท้ายนางก็เลยขิดจากนั้นโรมถึงค่อยเดินทางมาถึงที่ที่เจ๊อยู่แล้วทีนี้พวกเราทั้งคู่ก็เลยช่วยกันทำเลนล่างจังหวะนี้เองเจ๊เห็นคลิปเข้าป้อมก็เลยกาง ulti ด้วย damage ที่ช่วยเติมไปนี้จึงทำให้มีน่าสามารถปิด kill เทลไปได้แถมพวกเรายังได้ป้อมล่างของพวกเขาแถมมาด้วยบอกเลยว่าตอนนั้นใจก็มาเป็นกองเลยนะจ๊ะเจ๊คิดเลยว่าเกมนี้ปังแน่ๆซึ่งมันก็ปังจริงๆนะแต่เป็นปังปีหน้านะจ้าอย่างที่เห็นว่าป้อมทีมเจ๊ถูกไดรแตกไปจนแทบจะหมดเกลี้ยงแถมจังหวะที่เจ๊เปิด ulti ฝั่งตรงข้ามก็ยังหลบเลี่ยงได้แบบชิวๆอีกด้วยแล้วแบบนี้เจ๊จะซวยดาวตกอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยโอเคไม่เป็นไรเจ๊ยังคงไม่ท้อใจเพราะว่าป้อมเรายังมีอยู่ว่าแล้วเจ๊ก็เลยโยกลงมาเลนล่างเคลียร์เลนเสร็จก็กลับมาที่เลนกลางก่อนจะพบว่าจังหวะนั้นหม้อทอดเข้าไปเปิดพุ่มเดี๋ยวก็ตู้มเกิดไฟใหญ่ขึ้นเจ๊จึงไม่รีรออีกต่อไปตัดการกลาง ulti เอาไว้และทำให้สามารถเก็บ kill เด็กตราไปได้ในทันทีว่าก็น่าเศร้าที่มีหน้าไม่สามารถหนีรอดออกมาจากวงไฟนี้ได้แต่ก็ยังดีสุดท้ายทีมของเจ๊สามารถยกพวกกันไปเก็บฝั่งตรงข้ามได้จนตายยกตี้ด้วยเหตุฉะนี้เกมก็เลยพลิกจากที่ทีแรกทีมเจ๊อยู่ในสถานการณ์ที่ร่อแร่แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าสามารถมีโอกาสที่จะเอา Dark Slayer ตัวนี้ได้แล้วกับทีมจึงไม่รอช้าที่จะเอา Dark ตัวนี้เมื่อได้ Dark มาพวกเราก็ปล่อยที่เลนบนจะรวบรวมคนขึ้นไปดันป้อมบนของฝั่งตรงข้ามแน่นอนว่าเจ๊ก็สามารถ dive ป้อมบนของเขาได้แถมยังสามารถเก็บทาร่าไปได้อีกด้วยเจ๊เองก็เจ็บไม่ใช่น้อยและจึงตัดสินใจกะจะถอยว่าช็อตนั้นเองเจ๊ก็เหลือบไปเห็นหม้อทอดที่เลือดเหลือน้อยว่าแล้วด้วยจิตวิญญาณความเป็นโรมันแข็งแกร่งที่อยู่ในตัวจึงไม่ลังเลเลยที่จะเอาตัวเข้าไปขวางเอาไว้หน่อยว่าหม้อทอดก็หนีไปได้แต่เจ๊ก็ตายคาที่ถึงจุดนี้นะหนูโคตรเจ็บใจคือเจ๊ตายแทนก็ไม่ได้เจ็บอะไรแต่ที่ปวดใจคือทำไมเองไม่ถอยว่าไอ้หม้อทอด ulti ก็ไม่มีเลือดก็เหลือน้อยแล้วจะกระโดดกลับเข้าไปในไฟทำหอยอะไรวะและใช่รสชาติสุดท้ายทั้งป่าเจ๊กับหม้อทอดก็เลยขิดไปด้วยประการฉะนี้ถึงขิดตอนไหนไม่ขิดดันมาขิดตอนที่ God Slayer เกิดแล้วยังดีที่เมื่อฝั่งตรงข้ามได้มาถึงหน้าบ้านใหญ่นั้นเจ๊ก็เกิดมาทันพอดีวันนี้เจ๊จึงยิงสวนจนเอลันดอร์ขิดแต่ด้วยความที่นางมีเกราะเกิดอันจะเกิดขึ้นมาใหม่เจ๊จึงไม่รอช้าอีกต่อไปรีบตั้งป้อมในทันใดก็ไว้ตายเอลันดอร์ดังวาร์ปกลับมาที่ผีเสื้อที่ชายขอบตรงที่เจ๊ตั้งป้อมสุดท้ายนางก็เลยขิดไปทันทีโอ้โหแต่จังหวะนี้ไม่มีเวลาให้ดีใจหรอกจ้าเนื่องจากเจ๊รู้แล้วว่าฝั่งตรงข้ามต้องเอา God Slayer อยู่แน่ๆแล้วก็เป็นแบบที่เจ๊คิดจริงๆจ้าว่าแล้วตอนนั้นเจ๊ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีตัดสินใจกาง ulti เอาไว้ตอนที่หม้อทอดกับลิโป้ทีมเจ๊จะพยายามเข้าไปป่วน team fight ของฝั่งตรงข้ามท่ามกลางความพยายามขัดขวางนั้นเจ๊ก็สามารถลัดเอา God Slayer มาได้ซึ่งแม้สุดท้ายทั้งลิโป้กับหม้อทอดจะขิดไปทว่าด้วยความที่โรมกับ mage ทีมเจ๊เกิดขึ้นมาใหม่พอดีเจ๊จึงยังคงยื้อไม่ให้ฝั่งตรงข้ามขึ้นบ้านใหญ่ของพวกเราได้อีกทั้งยังไม่ยอมปล่อย God ออกไปเพื่อประวิงเวลาให้ปล่อย God ในตอนที่เพื่อนกำลังใกล้จะเกิดใหม่พอดีซึ่งจังหวะนี้เองมีน่าก็สามารถรวบจนเก็บ kill เอรันดอร์ไปได้ไม่เห็นว่าฝั่งตรงข้ามเหลือเพียง4เจ๊จึงตัดสินใจปล่อย God ที่เลนล่างทันทีก่อนที่จะโยกกลับไปที่เลนกลางเพื่อทำเลนเอาไว้ซึ่งพอเจ๊มาถึงความห้าวก็บังเกิดเจ๊จึง flick เข้าไปเปิดใส่เทลกลายเป็นว่านอกจากนางจะไม่ขิดแล้วเจ๊ยังกลายเป็นฝ่ายถูกอิลูเมียสะบัดจนขิดไปแทนดีที่มีเกราะเกิดนะจ๊ะเจ๊ก็เลยยังไม่ตายคาที่หลังจากนั้นฝั่งตรงข้ามจึงล่าถอยไปเจ๊เองจึงโยกกลับมาที่เลนล่างซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่ก๊อตประชิดป้อมล่างของฝั่งตรงข้ามอย่างพอดิบพอดีวันนี้เจ๊จึงเปิด ulti อัดใส่ฝั่งตรงข้ามอารมณ์แบบว่ายิงหมดไม่สนลูกใคร และแล้วจากทีแรกทีมเจ๊ดูท่าจะพ่ายแพ้ กลับกลายเป็นว่าพวกเราสามารถพลิกสถานการณ์ได้ เป็นฝ่ายขึ้นมาใหญ่กว่าเขาแล้วก็ victory ไปในที่สุดโอ้ยหนูบอกเลยว่าเกมนี้โคตรลุ้น ยังดีที่จังหวะนั้นน่ะแต้มบุญยังไม่หมดก็เลยสามารถ last god เขามาได้ ไม่งั้นแล้วก็ชิบหายวอดวายไปแล้ว แน่นอนจ้ามง MVP ในเกมนี้จะตกเป็นของเจว่าแล้วก็ขอพื้นที่ขิงหน่อยนะเพ่ก็แบบว่าคนมันภูมิใจอะบอกเลย